อ่าสวัสดีครับพบกับ ช่างก๊อฟเทคคอนโซลนะครับ วันนี้วันที่ สอง กุมภานะครับ อันนี้จะเป็น Pcx อ่า สองพันสิบเก้า หรือหรือตัวนั่น All New นั่นเองครับผมเป็นตา แอล อี ดี นะประมาณนั้นเนาะ นี่ test คร่าวๆนะครับจะเป็น อ่าอันนี้ฮะอะคริลิกล้วนนะ อ่า ประมาณนั้นนะครับคร่าวๆ อันนี้เปิดเบาๆนะ
แต่ก็บ่เคยจะห่างไกลให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ
cover แค่นี้ เราสติ๊กเกอร์มาแปะ เปิดเบานะครับ
เพียงอยากให้ลืมเขาคนคนนั้นคนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บช้ำอยากให้ลืมเรื่องในวันนั้นที่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตาถ้าคบกับอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
อ่านี่เร่งเบานะครับคร่าวๆครับผม
มากับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ
เวลานอน อ่า ต่อจากกับเบเดอร์ตัวนี้ถูกๆครับผม